สวัสดีครับมาพบกับสาธิตที่เข้าเลยนะครับ วันนี้เราจะมา ลองยิง M16 น่าจะ A3 นะ เพราะว่าออโต้แล้วก็เป็น รางแบบทันสมัยประกับแบบทันสมัยแล้ว ที่ติดนะนี่อันที่ติด rear cover ซึ่ง M16 ตัวนี้ ออกแบบโดย UG Stoner คนที่ออกแบบ AR15 และ M16 ตัวนี้ถือว่ายาวสักประมาณ 1 เมตรนะ ถ้าจำได้ มีหูหิ้ว นี่ความหมายที่ได้ เดี๋ยวลองยิงเลย มีโหมด semi auto แต่ M16 A3 มันคือ M16 A3 เอง ตัวนี้ก่อน ไกลหน่อย ไกลปืนนี้ท่อยาว ยาวมากๆ ลองปรับมาที่ auto full auto
Say hello to my little friend.
ก็ จบไปเรื่องนี้พันท้ายก็เป็นพันท้ายเต็ม ซึ่งผมถนัดมากเลยผมเป็นคนผมยาวผมยาวเหมือนพ่อ ก็เลยจับได้ถนัดมาก เอาเป็นว่ามันก็เป็นปืน M16 A3 ที่มีความคลาสสิกอยู่ในตัวมันนะครับ ก็เจอกันครับ สวัสดีครับ บาย